นะครับ ถ้าเราสังเกตตรงหน้าปัดดูนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์นะครับ เขียนคำว่า Hood Open เอ๊ะ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ฝากระโปรงหน้าเราก็ปิดสนิท แต่ถ้าของใครหลายๆคนนะครับ ขับไปอยู่ๆคำนี้ก็เด้งมานะครับ Hood Open Hood Open เป็นระยะระยะเป็นช่วงๆนะครับ สำหรับ Camry นะครับ Camry Vigo Altis นะครับ ถ้าเจออาการแบบนี้ วันนี้เรามีวิธีแก้กันนะครับ โอเค จะเป็นไง เดี๋ยวตามมาชมต่อเลยครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับสำหรับรถของใครนะครับ ที่เวลาจอดกลางคืนกำลังง่วงนอนหลับกันสบาย อยู่ๆก็มีเสียงแต่ปานปานปานขึ้นมากลางดึกนะครับ หรือสัญญาณกันขโมยดังนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vigo Fortuner นะครับ หรือว่า Altis นะครับทำเพื่อนบ้านตกใจมาเยอะแล้วนะครับ กลางคืนเรามาดูสาเหตุกันดีกว่านะครับ มา สาเหตุนะครับ ตัวตัวนี้นะครับ จะ ด้านฝากระโปรงข้างหน้านะครับ เวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆ มันจะมีสวิตช์ตัวหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังคืออยู่ตรง ตรงหลังกรเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองลงไปเนี่ย เราจะเห็นสวิตช์ที่เป็นสีฟ้าๆเห็นไหมครับ แล้วก็มีเหล็กยื่นๆอ่า ตรงนี้เรางัดให้ดูนะครับ สวิตช์ตัวนั้นนะครับ พอเราใช้งานไปเรื่อยๆ พวกฝุ่นนะครับ พวกน้ำสกปรกมันเข้าไปนะครับ พอเข้าไปเนี่ย เข้าไปที่สวิตช์ตรงข้างล่างเนี่ยครับ มันก็จะทำให้ตัว สวิตช์มันไม่ทำงานนะครับ เวลาเราปิดฝากระโปรงกดล็อกรถเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะ ใช้เวลาสักพักหนึ่งก็มันก็จะร้องแป้นแป้นแป้นสัญญาณกันขโมยดังนะครับ หรือว่าถ้าเป็นรุ่น Camry ครับ เวลาขับไปเนี่ย เราจะเห็นไฟรูป Hood Open นะครับ กระพริบเด้งปึ้งเด้งปึ้งเวลาขับนะครับอ่ะเรารู้กันแล้วนะครับ ว่าตรงนี้มีสวิตช์ต่อมาเป็นวิธีแก้นะครับ วิธีแก้ก็ ง่ายๆครับ มีไขควงหนึ่งอัน โซเน็กมีกระป๋อง <laughs> โอเค วิธีแก้นะครับ ให้เพื่อนๆเปิดฝากระโปรงขึ้นมาที่ตัวกรตัวนี้นะครับ นะครับ วิธีวิธี ที่จะทำต่อไปก็คือใช้ไขควงนะครับ แล้วก็นิ้วอาจต้องใช้พลังนิดนึงนะครับ กดลงไปให้มันล็อก แบบนี้นะครับ เหมือนเราปิดฝากระโปรงล็อกเราลองมาดูจุดเกิดเหตุกันนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีตัวสวิตช์ด้านใน อ่าถ้าแบบนี้จะเห็นชัดขึ้นเห็นไหมครับ สีเขียวๆนะครับ แล้วก็มีเหล็กยื่นขึ้นมานิดนึง วิธีง่ายๆครับ เราเอาโซเน็กนะครับ ใส่หลอดเนี่ย แล้วก็ฉีดลงไปตรงสวิตช์ตรงนี้เลย แบบนี้นะครับ ฉีดลงไป อ่าพอฉีดลงไปปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเขย่านิดนึงไม่ออก อ่าพอฉีดลงไปนะครับ แล้วเราก็ทำการเดี๋ยวให้มันชุ่มๆนิดนึง อ่าเอาให้ชุ่มๆอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราใช้ไขควงนะครับ กระทุ้งไปตรงเหล็กอ่าเดี๋ยวนิดนึงนะครับ อันหนึ่งไขควงงัดไว้นะครับอีกอันหนึ่งไขควงเนี่ยใช้ใช้วิธีอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ทำให้กระตุ้นให้สวิตช์มันทำงานนะครับก็คือโซเน็กที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะไหลเข้าไปในอยู่ในสวิตช์นะครับ ทำอย่างนี้นะครับ เขี่ยเหล็กเขี่ยเหล็กนะครับแล้วก็ช่วงจังหวะนี้เราก็เติมครับเติมเติมเติม ฉีดเข้าไปนะครับ อันนี้ทำได้กันนะครับ รับรองหายไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนกรใหม่นะครับ โอเคฉีดลงไปนะครับเหมือนเดิมครับ ไขควงอันนึงงัดไว้ อีกอันนึงเขี่ยตัวเหล็กตัวนี้นะครับ เขี่ยอย่างนี้ นะครับถ้าสังเกตดูดีๆตรงสวิตช์ตรงนี้นะครับลองซูมซูมเข้าไป นะครับไอ้ตรงร่องๆเนี่ยเวลาจังหวะที่เราเขี่ยนะครับ มันก็จะมี มีเหมือนฟองอากาศพุดพุดพุดขึ้นเห็นไหมครับ ก็คือตัวโซเน็กที่เราฉีดลงไปเนี่ย มันได้ซึมเข้าไปอยู่ในสวิตช์แล้ว จากสวิตช์ที่มันหน้า contact มันสกปรกสกปรกนะครับมันก็จะกลับมาทำงานได้อีกหนหนึ่ง อ่าก็วิธีง่ายๆแค่นี้เองครับแค่เอาโซเน็กฉีดนะครับแล้วกระตุ้นมันหน่อยเปิดปิดเปิดปิดนะครับอ่ะ ขั้นตอนสุดท้ายอย่าลืมนะครับเวลาเราเขี่ยสวิตช์เอ้ยเราเขี่ยตัวล็อกลงไปเนี่ย เราต้องไปดึงฝากระโปรงเปิดด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาปิดฝากระโปรงมาเราจะกระแทกดังตึ้ง เวลาดึงฝากระโปรงครับลองไขดูก่อน กลอนก็จะเด้งขึ้นมาเลยครับ โอเคเป็นอันเรียบร้อยครับ คราวนี้เราลองไปดูกันอีกครั้งนะครับว่าเราสำเร็จไหมจากการที่เราจัดการตัวนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับตอนต้นคลิปนะครับไฟ hood open ติดนะครับถึงแม้ฝากระโปรงยังปิดอยู่แล้วตอนนี้ลองไปดูกันครับ ตามเลยครับ ลองดูที่หน้าปัดครับ เห็นไหมครับตอนนี้มีอ่าสัญลักษณ์ประตูขวาเปิดปิดก่อน ตอนนี้สัญลักษณ์ครบถ้วนนะครับไม่มี hood open เด้งนะครับยกเว้นเวลาเราดึงฝาเปิด อ่าเห็นไหมครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยครับไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะครับแล้วก็ทำได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับที่เราเอามาฝากกันจากคุณเล้งครับสวัสดีครับ